สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเรื่องการทำน้ำหมักขี้หมูนะครับ น้ำหมักขี้หมูใช้ได้จริงใช้ได้เห็นผลนะครับ คือใช้มาแล้วนะครับ กับการใช้น้ำหมักขี้หมูนะครับท่านผู้ชมหัวมันจะเยอะจะดกจะใหญ่มากนะครับหัวมันใหญ่ยาวนะครับสำหรับ ทำน้ำหมักขี้หมูฉีดพ่นนะครับพ่นในช่วงเช้าโดยการนำขี้หมูนะครับมาใส่นี่นะครับถุงตาข่ายแบบนี้นะครับ20กิโลกรัมนะครับ20กิโลกรัมใส่ถุงตาข่าย นะครับท่านผู้ชม แล้วก็แช่ในถัง ที่ เก็บน้ำนะครับ200ลิตรนะครับนี่นะครับ คือถังที่ใช้ เก็บน้ำ200ลิตรนะครับกับขี้หมูแห้ง20กิโลกรัมนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่บาส่วนทำไว้แล้วนะครับทำไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับเก็บไว้มี FC ถามมานะครับว่าเก็บ ได้ นานไหมนะครับเก็บได้นานนะครับ เก็บเลยนะครับ เมื่อใช้นะครับเมื่อจะใช้แล้วก็เปิดฝา นำน้ำไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ทำไว้แล้วก็ปิดนะครับนี่ใช้ พยางปิดนะครับ ปิดถังไว้นะครับ คือนำน้ำหมักขี้หมู1ลิตรนะครับไปผสมกับน้ำ20ลิตรฉีดพ่นให้กับ พืชเรานะครับมันสำปะหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดนะครับใช้ได้หมดนะครับ แม้แต่จะใช้ รดผักก็ได้นะครับเขียวงามมากนะครับ คือฉีดเฉพาะช่วงตอนเช้านะครับถึงประมาณ8นาฬิกานะครับคงไม่เกิน9นาฬิกาแดด แก่กล้าก็หยุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือถังที่หมักไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คือถังที่หมักไว้เรียบร้อยทำไมต้องปิดนะครับปิดเพราะว่ายุงชอบมากนะครับ ยุงจะไปวางไข่นะครับถ้าไม่ปิดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ใช้ไม่เยอะนะครับนี่เอาไว้แบ่งปัน เพื่อนบ้านด้วยนะครับ ก็จะมีคนมาขอด้วยนะครับคนมาขอก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่หมดนะครับยังเยอะนะครับยังเยอะ นี่นะครับถ้าหากใครผ่านมาทางอำเภอดงหลวงนะครับมุกดาหาร มาบ้านบ่าวซนนะครับ มาเลยนะครับพิกัดบ้านมะนาวตำบลพังแดงนะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาถึงบ้านมะนาวนะครับถามเลยว่าบ้าน ทิศชนอยู่ไหนนะครับ เขารู้กันทั้งหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ กับน้ำหมักขี้หมูนะครับ สีสันก็ไม่เหม็นนะครับ ไม่เหม็น ไม่เหม็นเท่าไหร่นะครับ ไม่เหม็นนะครับ ถ้ากลัวเหม็นนะครับ นำไปใช้ก็ผสมกากน้ำตาลและ EM ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เหม็นนะครับ ฉีดได้ถึงมันก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ ท่านผู้ชม มัน 5 เดือนก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เข้าแปลงไม่ได้นะครับ ขณะนี้ก็เกินพอนะครับ สำหรับหัวมันนะครับ นี่นะครับ กับคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำสิ่งดีๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ช่วยลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนการทำไร่มันสำปะหลังนะครับ การปลูกพืชนะครับ ต้องปรับปรุงดินให้ดินมีสภาพที่ดีนะครับ ไม่พึ่งพาสารเคมีนะครับ ไม่พึ่งพาสารเคมีเป็นหลักนะครับ แต่สารเคมีก็ใช้นะครับ ใช้ในปริมาณน้อยนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมี เพราะว่าพืชต้องการอาหารหลักนะครับ ธาตุอาหารหลักนั้นมีอยู่ในปุ๋ยเคมีนะครับ มีฟอสฟอรัสนะครับ โพแทสเซียมนะครับ พวกนี้นะครับ ฟอสเฟตนะครับ มีอยู่ในธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการมีอยู่ในปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ใช้ในปริมาณน้อยนะครับ คือลดลงอย่างมากนะครับ คืออาศัยพึ่งพาแบบอินทรีย์นะครับ ให้อินทรีย์เป็นตัวช่วยนะครับ เพราะว่าอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับ มีธาตุอาหารรองมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ซิงค์นะครับ โบรอนต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ในปุ๋ยเคมีจะไม่มีนะครับ ท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับ กับวิธีการทำน้ำหมักขี้หมูนะครับ ที่แนะนำไปแล้วนั้นนะครับ และใช้มาเห็นผลด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับสาระดีๆ กับบ่าวซนนะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ